Shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything?
โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับโอเควันนี้ก็อยู่ผมเทียโกลี่เช่นเคยกับเกม FIFA Online 3M นะครับซึ่งวันนี้เราจะไม่มาทำอะไรนะครับเราก็จะมา cast เกมนะครับซึ่งวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆสำหรับเกม FIFA Online 3M นะครับซึ่งเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่เกรียนนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคเกรียนๆ by TRGhost กันนะครับซึ่งเทคนิคนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนใช้ไปยังนะครับหรือแต่ผมไปดูใน YouTube มาแล้วยังไม่มีคนเคยลงเทคนิคนี้นะครับซึ่งวันนี้จะมาสอนเทคนิคเกรียนๆนะฮะซึ่งบอกเลยว่าสู้10ครั้งชนะ9แพ้1นะครับเป็นเทคนิคที่น่าลองมาก นะครับซึ่งเทคนิคนี้ต้องใช้อะไรบ้างเราไปดูเลยครับซึ่งเทคนิคนี้เราต้อง มีทีมที่มีมูลค่าทีมมากกว่า5ล้าน EP นะครับซึ่งตอนนี้ทีมผมมีมูลค่าอยู่ที่3ล้าน เอ้ยไม่ใช่3ล้านสิ34ล้าน EP นะครับอันนี้คือมูลค่าทีมผมนะ34ล้าน EP นะครับซึ่งนักเตะผมจะมีอะไรบ้างนะครับซึ่งตัวแรกนั่นก็คือ โยริสนั่นเองนะครับซึ่งกองหลัง ก็จะมีไมคอนนะครับกับบาไซยี่ แล้วก็อันนี้ผมอ่านไม่ออกนะแล้วก็อันนี้ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันแล้วก็มีสตีเฟนเจอราร์ดแล้วก็มีวาเลนเซียนะครับแล้วก็มีเดบรอยนะครับแล้วมีโรบินฟานเพอร์ซี่08 EU นะฮะแล้วมีฟอร์นันโดตอเรสนะ09นะครับแล้วก็มี เบนเซม่า 10U นะครับ ตัวสำรองก็ไอ2ตัวนี้อ่านไม่ออกก็มีตูเล่ไอ้นี่ก็อ่านไม่ออกนะมีเมสซี่มีเชียโก้มีนานี่นะครับอันนี้ก็ตัวสำรองทั้งหมด ของผมนะครับโอเค ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาสอนเทคนิคเกรียนๆกันนะครับอย่างที่ผมได้พูดไปอันนี้คือผม ให้มาดูทีมผมเฉยๆนะครับว่าทีมผมเป็นยังไงอะไรยังไงนะถึงชนะอะไรได้ประมาณนี้ครับซึ่ง อันนี้เอาไว้ใช้ในได้ทั้งลีกและ challenge นะครับโอเคซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่น challenge ดูครับ ผมไม่น่ากดยอมรับนะโหมดป้องกันถูกทำลายนะอันนี้แพ้2แพ้ คือชนะ2นี่ผมเล่นเองแต่แพ้4นี่คือป้องกันแพ้ นะครับ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอกดเริ่มนะโดยใช้3 SP เป็นการกดเริ่มนะกำลังค้นหาคู่ต่อสู้เราสักครู่หนึ่งนะครับที่จริงผมเคยโยนอันดับที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็น ซิมิโปเอนะครับที่ผมเคยอยู่ดีที่สุดโอเคครับเราจะเลือกทีมที่เก่งที่สุดนะคือ อันนี้มันแพ้แพ้แพ้ชนะชนะ อันนี้มันเพิ่งแพ้นะครับ 5 นัดหลังล่าสุดนะครับ อันนี้ผมจะเจอกับทีม FC บาร์เซโลนานะครับ ซึ่งมี status กองหน้า status นะครับ กองหน้าถึง 102 กองกลาง 96 กองหลัง 94 เป็นทีมที่น่าสนใจที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับ โอเค เราจะไปกดเล่นกันเลยครับ อันนี้คือยกเลิกเกมหลังจาก 30 วินะครับ คือถ้าหมดเวลา 30 วิมันจะเลือกคู่ต่อสู้ให้ใหม่นะครับ แต่ผมมั่นใจในคนนี้ครับ โอเคครับ เลือกคู่ต่อสู้แล้วกดเริ่มไปเลยครับ โอเค อันนี้กดเริ่มไปแล้วนะ โอเคครับ กดเริ่มมาแล้วครับ เวลามันก็ยังทะลึ่งบ้องนะถอยหลังต่อไปครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ โอเคครับ B T R Ghost VS วัด ทาน่า <laughs> วัดทาน่า เอ้ย มันชื่ออะไรวะ วัดตาหน้า หรือวัด ทา โอ้โห อย่าครับ อย่าอ่านเลย อุ้ย ฝั่งนู้นครับ ฟูลทีมตีบวกด้วย โอ้โห โอ้โห เฮ้ครับ ผมมีโอกาสแพ้นะเนี่ย ฟูลทีมบวก2แล้วดูทีมครับบวก2โอ้โห มีโอกาส10แพ้นะ แต่ผมก็ไม่กลัว นะครับ เบนเซม่ากับวาเลนเซียหัวตกด้วยครับ ผมก็ไม่กลัวเหมือนกันครับ เกมนี้นะ เชื่อมั่นในตัวนักเตะกับเทคนิคที่เราปรับนะฮะ เราก็จะชนะและสดใสไปด้วยกันนะครับ โอเคครับผม เอ้ย ลืมบอกไปครับ เทคนิคนี้แพ้นักเตะที่หาช่อง ได้ดีและเร็วและไวนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้มันรองรับได้เกือบทุกเทคนิคนะ แต่มันแพ้ตรงนักเตะนี่แหละ โอ้ย อัดคลิปอยู่จ้า เดี๋ยวมาลงมาไลฟ์อะไรไม่รู้เรื่อง โอเคครับ เทคนิคที่ผมจะปรับตอนแรก โอ้ย นี่ปรับ โอ้ย ต้องรีบปรับแล้วเดี๋ยวแพ้นะครับ โอเคครับ ซึ่งเปิดมานะครับ ให้ปรับสไตล์การเล่นให้เป็นป้องกันนะครับ อัตราการขยายนี่ครับ เราได้ลูกนึงครับ อัตราการขยายช้า และสไตล์การป้องกันแบบคุมโซนนะครับ ซึ่งเรามาดูข้อมูลการแข่งขันกันเลยครับ อันนี้ยิงเข้ากรอบ1นะ คือเข้าเลย โอเค แล้วก็เราจะมาสอนระบบ ในนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่สอนเทคนิคไปแล้วนะครับ ยิงรัวๆครับเทคนิคนี้ คือมันก็แนวสวนกลับนะ แต่มันไม่ใช่ครับ โอเคครับ นี่ลูกวงกลมนี้สามารถทำอะไรได้ครับ ตรงนี้นั้นสามารถเช็คเรตติ้งตัวเองได้นะครับ อันนี้คือการเช็คเรตติ้ง นะครับว่านักเตะเราเรตติ้งเท่าไหร่ โดยกดมาตรงนี้แล้วติ๊กลงรูปดาวนะ เรตติ้งก็นี่ครับ เช็คสถานะความอึดของนักเตะเรา นะครับ อ้าว โอเคครับ บทครึ่งแรกไปแล้วครับ อันนี้คือเช็คตำแหน่งนะ คืออันนี้ไว้สำหรับว่าดูว่านักเตะของเราหลุดตำแหน่งหรือเปล่านะ โอ้โห นี้ยิงออกเองนะครับ คือนี่คล้ายดูได้ว่านักเตะเราจัดตำแหน่งนักเตะนี้ แล้วเรามาเล่นกันจริงๆ เรามาดูว่ามันอยู่ตรงไหน มันเดินยังไง มันยิงยังไง อะไรยังไง อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค แต่เท่าที่ผมดูแล้วนะ LM เป็นตัวที่เดินเกมนะนี่ครับ L เอ้ย ไม่ใช่ LF ผมว่า LF นั่นเป็นตัวที่เดินเกมมากกว่า นะครับ กับ CAM เนี่ย โอเค แล้วเรามาดูตัวสถานะกันเลยครับ สถานะนี่คือจะเอา status ของนักเตะมา อยู่บนหัวนะครับสมมุติ อันนี้ตอเลสผม status 89อันนี้คือตอเลสผม status 89นะ แต่ว่าถ้าไม่เชื่อกันก็ นี่ครับกดออกแล้วเข้ามาดู โอเคครับ ทีมผมก็โดนมาแล้ว1ลูกนะ แต่ก็ชนะใสๆครับ อันนี้คือการจัดการทีมฮะคือเราสามารถเปลี่ยนตัวได้จากที่นี่นะครับ คือเอาตัวใส่เอาตัวออกฮะเอานิ้วลากเอา โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังดูการแข่งขันอยู่ นะครับโรบินฟานเพอร์ซี่ครับวิ่งเข้าไปโอ้โหตอเลสมาซ้ำได้ทันเวลานะครับ ผมได้ยินข่าวว่าตอเลสมีพลังแฝง คือมีหนึ่งพลังแฝงแน่ๆคือพลังแฝง หาช่องได้ดีอันนี้คือแน่ๆแล้วหนึ่งแล้วก็พลังแฝงของที่ผมเห็นเขาเล่ากันมานานมากเลยนะพลังแฝงนี้คือ ตอเลสคือถ้าเล่นในฟีฟ่าจริงๆอ่ะมันชอบยิงโดนเสาคือ ยังไงคือ อันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับซึ่งผมก็ เคยมีนะครับแต่เป็นตอเลส10นะฮะเห็นเขาบอกว่าทุกตอเลสจะมีคุณสมบัตินี้นะแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามีหรือเปล่า ครับไม่รู้ครับเราจะมาลุ้นนี่ครับ เราจะได้ XI ไหมครับ World Best นะครับตอนนี้มันเปลี่ยนจาก XI เป็น World Best แล้วนะฮะเราต้องเรียกให้ถูกโอเคครับ เป่ายิงเป่าปากกระเป๋ายิงชุบเลือกใบแรกครับใบแรกใบแรก โอ้โห ไม่มี drop เลย โอเคครับเทคนิคเกรียนๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอดูไอ้ FIFA Point ก่อน นะครับเพราะว่า นี่อ๋อมันเป็น FC นี่หว่า ซึ่งในไหนๆผมก็ cast เกมนี้แล้วนะครับผมก็จะมีรายการที่ให้ทุกท่านแบบดูแล้วมายังไงยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีหนึ่งเลยที่ผมทำเกี่ยวกับนี้คือ1ตีบวกนั่นเองตีบวกนะครับต้องฟัง ให้หมดนะคือตีบวกนะครับต้องฟังให้หมดนะตีบวก1 2คือเปิดแพ็คนักเตะนะครับถ้าผู้ชมอาจจะงงว่าแพ็คนักเตะคืออะไรนักเตะคือนี่ครับ เดี๋ยวนี่ครับ ไปตรงร้านนะครับแล้วไปตรงซื้อนักเตะ ก็เท่านี้นะครับอันนี้ค้นหานักเตะต้องใช้10นะอันนี้ใช้นักเตะธรรมดา ซึ่งข้างล่างคือระดับดวงคือนี้ผมดวงเลเวล2ครับ มีระดับการค้นหาสูงจะค้นหาถูกดีเซมเมื่อคุณเปิดนักเตะมูลค่าด้านบนนะครับ ซึ่งผมยังหาวิธีเติมมันอยู่นะครับเพราะผมกะจะเติมอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อันที่3คือเทคนิคกินเกียนเพราะตอนนี้ผม อันนี้ผมบอกแค่เทคนิคเดียว ผมยังอ๋อนี่ไง อุ้ยเติมได้เยอะเหมือนกันเนี่ย ซึ่งอันนี้ผมบอกไปแค่เทคนิคเดียวนั่นก็คือไปนะมันอัดอยู่หรือเปล่าเนี่ยอ๋อนึกว่าไม่ได้อัด คือผมบอกไปเพียงเทคนิคเดียวนั่นก็คือเทคนิคกินเกียนอันแรกซึ่งจะมีเทคนิคอันที่2พอๆกับอันแรกเกียนพอกันแต่เทคนิคอันที่3นี้ผมขอไม่บอกเลยกันนะครับคือ เทคนิคนี้คือแบบว่ามันใช้ความซับซ้อนของนักเตะคือนักเตะคุณต้อง perfect ทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะครับ จะเป็นแผนยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับ โอเคโอเคไม่ซื้อก็ได้ไม่เติมก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างนะครับถ้าอยากให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเพราะว่า 1,000 Subscribe ผมจะมีกิจกรรมแจกจ่ายบัตรทูกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับด่านที่50 ซับผมเคยทำไว้นะครับ แต่ก็ต้องขอโทษนะที่ห่างหายกันไปนานนะเพราะโทรศัพท์หายแล้ววันนี้ก็ได้มาแล้ว นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะผู้สนับสนุนใจดีอย่างหูฟังยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะ ผู้สนับสนุนใจดีของเรานะแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราอีกท่านหนึ่งนะคือ AS นะครับโทรศัพท์ของลาวานั่นเองนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนอีกคนหนึ่งนะครับคือTONIK นะต้นรัก มันอ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับอันนี้คือรหัส ID ผมนะก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนผมเหมือนกันนะครับ โอเคมูลค่าทีม3,500,000เอ้ย3 ล้าน35 ล้านโอเคครับไหนๆก็ไหนๆเราก็ขอกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะขอให้ทุกท่านผู้ชม สุขๆนะฮะมีสุขนะฮะมีสุขนะใครที่มีความทุกข์ขอให้มีความสุขนะใครที่มีความสุขก็ให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า